Information from Volkov confirms our worst fears.
ข้อมูลที่เราจากโว คอฟเป็นสิ่งที่เรา confirm สิ่งน่า กลัวที่สุด
Perseus smuggled a nuclear device through East Berlin.
เพอร์ซิล กำลังขน ผ่านเนี่ย
We can't be certain of that yet.
เราจะไม่ แน่ใจนะเขามีแน่นอนผมมั่นใจ
He has it. I'm sure of it.
We found encrypted geo-coordinates with Volkov's nuclear intel.
เราเจอรหัสเข้า โวคอฟหาของโวคอฟ
An unpopulated region within the Soviet Republic of Ukraine.
เป็นพื้นที่ปลอดคนในโซเวียตแถวยูเครน
An aerial recon run revealed this.
นี่คือภาพถ่ายจากทางดาวเทียม
I want to know everything that's going on inside this building.
ผมอยากรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตึกนี้
We'll need the others for this one.
เราจะปล่อยคนเดียวกัน
Mason and Woods will join us from Kiev.
เมสันกับวูดจะไปเข้าทางคีป
Bell, you'll infil here with Woods.
เบลนายเข้าทางนี้เธอเข้าทางนี้กับวูดนะ
Mason and I will be standing by for an extract.
เมสันกับ ฉันจะไปรอทางออก
Park will handle comms.
พาร์คจะเป็นคน นำเอง
We have no idea how large or prepared their forces will be, so use discretion if you have to engage.
เราไม่รู้ ว่า กองกำลังนั้นถูก จับ ไว้เลยถ้า นายต้องบูถ้านาย ต้องบูนะ
It's time we took a peek behind the Iron Curtain.
ถึงเวลาส่องม่านเหล็กแล้ว ม่านเหล็กเหรอ Iron Curtain Red Light Green White Faucet Bell Eraser Ukraine ยู เอส เอส อาร์ โอเค ม่านเหล็กเป็นยังไงกูอยาก รู้ไม่เคยเห็น
I'm not picking up any extra chatter.
ไม่เคย
You're in the clear, Woods.
อะไรนะ
Copy that, Park. Stay on comms.
รับทราบ ครับ
Keep Mason and Adler on standby.
ให้เมสันแอดเลอร์เตรียมพร้อมเนี่ย
Let's go.
มันเลยไอ้เหี้ยท้ายหกสามแม่งปืนจีนแดง นึกว่า
The base is just over the next ridge. Get in, learn what you can,
ถ่ายจากข้างหน้าละ
and get out.
Shit, Park.
เข้าไป
I plan to stay a while.
พัก
See the gulag.
คิดว่าอยาก จะเข้าไปในคุกนะ
Do that after we learn what Perseus has planned.
ว่าค่อยทำที่หลังจากเสร็จงานเพอร์ซิลแล้วกันนะอืม
Look at that monster.
ว้าว
Reds could be hiding anything inside.
น่าจะไข่
Snap a picture. Ops want to see this.
แป๊บนึงแป๊บนึงกูขอดูก่อนนี่คือ Iron Curtain เหรอเชี่ยไม่เคยเห็นว่ายแป๊บอืมอืม Iron Curtain เป็นแบบเนี้ย
Bell. Camera.
เออถ่ายอยู่
Right. Time to get our hands dirty.
เดี๋ยวเราทำให้มันสกปรกละเห็น
Seeing guards.
กราบปะ
High and low. Choose your target.
ยิงสองเลยแป๊บนึงนะรอให้รถมันจอดก่อนยีนี่มันมันจะไม่ได้แป้งอู้ สวย
That solves that problem.
ถึงเวลา แก้ปัญหานะ
Take point and head down the slope. I'll hang back and cover.
ลงมาเลยเลยสไลด์ไปด้วยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ cover ให้ให้กูสไลด์ด้วยโอ้ย
Snap pictures of anything that looks important.
ถ่ายทุกรูป
Maps, blueprints,
พื้น
whatever you can find.
อะไรที่หาได้ถ่ายรูปให้หมดเลยโอเคให้ถ่ายรูปเนาะแล้วมีอะไรอ่ะอู้อู้ต้องถ่ายถ่ายเลย
Just look for anything that might be useful.
เอออะไรก็ได้ที่มันใช้ได้อันเนี้ยใช้ได้ปะอันเนี้ย
Move into the base.
โอเคเดี๋ยว pick lock ก่อนแม่ง pick lock นี่ยากอยู่นะ ไอ้ยี่ pick lock ไงวะ เมื่อกี้ตอนแรกทำได้เลย เราบอกแล้วแม่งล็อกดีอะ ว่าจะเสียเวลากับการพลิกล็อกนี่แหละ เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ใหม่ใหม่ โอเคทีนี้ทำได้
Find a way into the main building. I'll trail and disable the perimeter alarm.
เข้าไปพื้นที่นะ เดี๋ยวรอดูว่าสัญ ขอพกเลยแล้วกัน
Quick thinking.
เอ้ยคิดได้ดี
Shit.
เชียร์
Patrol's approaching my position. Bell, find a way in.
ก็ ขอก่อนนะ
I'll follow around.
หาทางเข้าเดี๋ยวจะหนีไปแม่ง ฮะ เสียงแล้ววะ หลบมึงว่ามันนะมึงอะ โอ้ยเวนเอ้ย โอ้ยเวนเอ้ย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  จะเข้าไปไงวะเนี่ย โอ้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 ไม่มีแหละครับ วับ กูแค่อยากเข้ามาถ่ายรูป เคลียร์มึงก็บ่นอยู่ได้ว่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เฮียมึงเห็นเอ้ยปล่อยฟฟลัด อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้เฮียนี่มีเพื่อน ไปแล้วอู้มันขันไฟมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออมึงเล่ามากันได้ปะนี่ยิงหัวแม่ง มาได้ปะมาได้ปะ ตายมึง <laughs> ไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนมึงตายอย่างนี้นะไม่รู้เหรอ ไม่รู้ใช่ไหม งั้นกูล่อหมด เก็บแม่งหมดฐานนั่นแหละเฮียจะได้วิ่งสบายสบาย รอแม่งคนเนี่ย รอแม่งให้หมดนั่นแหละ หมดไหม หมด หมด หมดยังไม่หมดยังไม่หมดก็ มึงลั่นปืนทำไม หมดเก็บหมด มันไส้อะ
I'm picking up a lot of radio chatter. They're looking for you, Bell, but I've still no word from Woods. Move fast and get inside.
โอเค รีบวิ่งเข้าไปใช่ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งรู้ดีจัดยิงเก็บแม่งให้หมดอุ๊โอ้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 ไอ้เหี้ยรถถัง ไอ้ เอ พี ซี รถเกาะหนักนี่ว่ะ หมั่นไส้อะ ยิงแม่งให้หมดเลยแล้วกัน อืม โอ้ หุ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะโอ้ยไม่ เฮ้ยเรียกกำลังเสริม ไม่เรียกกำลังเสริมทำเหี้ยอะไรล่ะ เอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนมา แม่งเอ้ย โอ้ thank
You're welcome.
อืมไม่เป็นไร
You lost?
ทำอะไรหายเปล่า โอ้ thank you
Mark,
ยิงแม่งไอ้ เหี้ย
Bell found us a way inside, but we don't got a lot of time.
เบลหาทางเข้าเจอ แล้ว
Then get moving.
No arguments here.
โอเค โอ้ยไม่เอาไม่ไม่กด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  โอเคโอเคเมื่อกี้กูก็เฟลไปรอบนึงอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแถวนู้นมันมีอะไรข้อมูลอะไรบ้างปะ มีแต่กระสุน เอ่อมีข้อมูลอะไรดีๆไหม อ่ะได้ไหม ไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่ข้อมูลนะโอเคเราเป็นอาวุธ
Guards down below. I'll move to the lower deck and engage on your mark.
โอเค ตอนนี้นะ หนึ่งสองสามสามสี่สี่ ห้า
All clear. Moving up.
เคลียร์ไปเลย เล่นแบบกองโจรนะ อ้าว <laughs> ฝึกเป่าหัววูดก่อนโทษที sorry
But we don't got a lot of time.
Then get moving.
No arguments here.
เฮ้ยวูดมันลงไวๆมันตกใจ <laughs> มันไส้ มันไส้วูดขอยิง part นี้ผมอาจจะเล่นๆนิดหน่อยอยากยิงหัววูดเล่น <laughs> โทษทีวูด
Guards down below. I'll move to the lower deck and engage on your mark.
ไอเฮียเดียวยังอยู่นู่น
All right, I'm set.
อ้าวไม่ ไม่รู้ไม่รู้หรอไม่รู้หรอ แหม่ แป๊บนึงไม่ เลยเคลียร์
All clear. Moving up.
เมื่อกี้มันอยู่หลังกูไม่แปลกใจที่กูจะยิงมึงอะ
But I'm making a scrapbook.
<laughs> เราไม่ไปทำเลยนี่โอเคโอเคโทษทีโทษที
Oh yeah.
โอ้
We found another sector.
ตามหา sector
Says this place was built as some kind of early warning system.
เชีย
Missile defense.
โอ้ย missile missile ป้องกัน หาแป๊บนึงนะเผื่อจะมีข้อมูลอะไรนิดหน่อย
Be ready. Be a thousand reds on the other side of this door.
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยตรงนี้ต้องมีพวกโซเวียต เป็นพันแน่ๆโอเคคุ้มกันด้วยเอาเปิด
Cover me.
ไปรอแม่งเลย
Not a fucking word, Bell.
มึงอย่าไปบอกใครนะไอ้เบล ไม่บอก ไม่บอกแน่นอน คนเขารู้กันเยอะเยอะแล้ว
The hell is this place?
ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
It's a Spetsnaz training course.
เฮ้ย โอ้ยนี่มันที่ฝึกซ้อม
Made to look like fucking Anytown, U S A.
นะ ไม่เหมือนเมืองใน ยู เอส เอ เลย
Get a picture of that, Bell.
เออถ่ายรูปทีดิ จัดไป ทำไมมึงต้องฝึกในเมืองอเมริกาด้วยเหรอ The Red Army coming soon
Oh shit, they're starting.
เชี่ยแม่งเริ่มกันละ
Fuck, let's move!
ไปกันเถอะกูกำลังดูกูกำลังเที่ยวอาเขตอยู่ อ๋อค่อยมาเที่ยวแล้วกันเนาะ
They want a live fire drill? Let's hook these fuckers up.
ขอระเบิดแล้วกัน มึงได้ มันไม่อยู่ในมันเห็นได้ฝึกลูกปืนจริงมั้ยล่ะ มันน่ะฝึกลูกปืนจริงมั้ยล่ะ ฝึกจริงอะครับไม่ต้องฝึกหรอกครับ ฝึกจริงทำไมครับฝึกยิงจริงๆไปเลย ไม่ต้องฝึกไม่ต้องฝึกเดี๋ยวได้ฝึกยิงปืนจริงฝึกอย่างนี้แหละสนุกกว่า เชื่อดิ อ้าว กูแถมให้ระเบิดสมจริงมาก อีวีดีกรานาตาโอ้ย ซูกะไอ้เหี้ยใครด่ากู ไม่ต้องหรอกมึง ไม่ต้องทำอะไรดิ อยู่ไหนวะ ตอนนึงมุมนี้ไม่เห็น
I need suppressing fire! Russian vehicle inbound.
โอ้โอ้ตอนนึงกระสุนหมดกระสุนหมด ปืนจีนมันโอ้ปืนจีนห่วยมาก เอาแถมให้เป็นหนึ่งลูก โอ้โห โอ้โอ้โอ้เฮียแม่งเจ็บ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 เจ้าหนึ่งมีไหนวะ โอ้โอ้เฮีย ตายเลย ไอ้พานนี่กูติดเล่นเกินแล้ว
Russian vehicle inbound.
เดี๋ยวนัดสองนัดสองนัด โอ้โหไอ้เหี้ยปืน ปืนรีบีบีกันเนี่ยไอ้เหี้ยยิงแม่งไม่ตายเนี่ย โหปืน ปืนมึงหลอยถ้อยมากเอาไปแดกไป บูมมึงสมจริงไหมล่ะ
Where those fuckers run off to?
แล้วพวกนั้นมาไหนไปหมดวะกูก็ไม่รู้ครับ
Shit, cover me!
เออเออเออ ไปไปไปเหอะไปเหอะ ปืนมันโหลยโถ้ยมากเฮียปืนจีน กูไม่เอาปืนจีนได้ปะ
Where'd they all go?
พวกมันไปไหนกันหมดอะไม่รู้ครับ
I move.
เฮ้ย ดีต้อนรับสู่เบอร์เกอร์ทาวน์ สกัด เชี่ย แม่งก๊อปยันบ๊อบแป๊บนึง อ้อ ไอเฮีย ระเบิดมึงเยอะจังวะ โอ้โห เอาเอางั้นมึงเอาแฟลชไปได้สมจริง โอ้ยไอ้วูดบัง
Nothing sacred.
มันมันต้องโอ้โห มึงปาระเบิดยังไงของมึงเนี่ย ยี่พาเนี่ยจะนานแล้ว
Contact on the rooftop. Oh, I had to ask, didn't I?
โอ้ย sniper ไปเลยมึงอะ
Enemy moving to flank.
ไอ้เหี้ยหุ่น โอ้โหบีบีกันแล้วไรเหี้ย
They got Buffy? Those goddamn commies bastards.
โอ้โหโอ้โห ไอ้พวกคอมมี่ แม่งก๊อปไงไอ้เหี้ยพวกกี้ก๊อปอะ กดดิ
That tickle.
เฮ้ยนั่นจักรจี้นะ โอ้โหทำไม
You are what you eat.
อยากกินอะไร เออหิวพอดีเลยเอาเบอร์เกอร์มากินดิ
Cover me.
เล่นรอบเลย
Are you sure you want that?
น่าใจ ต้องการกันนะ
Why so glum, chum? Tasty.
อร่อย
Mmm, so good.
อืม อร่อย เล่นอีกรอบนึง
I question your life choices.
อืม
Great! You're gonna love my meat inside you.
ไปเถอะ
Just push my button.
แค่กดก็แค่กดปุ่ม
Gotcha. Bell, head for that control tower.
อ่ะฮะไปที่ control tower เนาะ ไม่ต้องเล่น snipe อุ๊ย snipe มึงแรงเหรอ snipe แรงเหรอครับ snipe แรงเหรอครับ ยิว snipe แรงเหรอครับ พวกสเปซนะที่ยิงไปฝึกมาใหม่ไปมึงอ่ะ ยืมหน่อย เออ
That elevator leads straight to the control tower.
โอเค เอาระเบิดมาเพิ่ม เอา ได้กระสุนแล้ว เอ้ยเอาพกปืนยาวนั่นแหละ
Head for that elevator.
ไม่เอาพกมันแหละ แล้วลิฟต์มันอยู่ไหนวะ เอาปีนไปเหรอ อย่าปีนนั่นก็เฮียแล้ว
Push up.
อ๋อไปนี่เลยโถ
Grenade!
อู้ อุ้ยเฮียไม่ก่อนนะไม่ก่อนนะโอ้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 โหไม่ก่อนนะไอสัตว์สู้ไม่เอ้ยแล้วกลัวสไนมาทำไมเนี่ย ไอ้ปิ๊บปืนกลต้องสู้ปืนกลละ ขอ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 ฮะปืนกลจ้าปืนกล ปืนกล เอ เค เจ ซี ยู
That elevator leads straight to the control tower.
เฮ้ยสองสองสองมาก็ได้สองมาก็ได้เออนั่นแหละสวย เอาซองยัดหน้าแม่งเลยเหี้ย ไม่ไหวละ โอเค พกก่อน
Head for that elevator.
ไม่ต้องละเหี้ยขนาดเนี้ย ไม่เก็บเสียงละ รีโหลดก่อน โอเค ไปเลย
Grenade!
โอ้ย
That guy looks like a handful.
โอ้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 ยเวนโอ้ยเวนโอ้ยเวน reload กันขอ reload ขออนุญาต
Keep the pressure on.
โอ้โห มึงอย่ามาด่ากูกู
Reinforcement.
โอ้โห
Elevator. Enemy contact.
กำลังเสริมกำลังเสริมกำลังเสริมโอ้ย กำลังเสริมกูตาย ไอ้เหี้ยตายแก้ว เอาใหม่ ไม่ยอม สเปร์
That elevator leads straight to the control tower.
สเปร์มาเลย ไอ้น้อง มา เปลี่ยนปืนนี่แหละ
Grenade!
บูไปแล้วก็บูสุดๆไป
I'm moving. Shit, that guy looks like a handful. Sir, keep the pressure on.
อืมหัวแตก
Hell yeah. Incoming on the elevator.
สวย เออ เออโอ้โห
Grenade out!
เออว้าย อืมต้องเล่นกระบอกนี้ จุดห้าโอ้โหโอ้
Where to go but up?
อืม โอเค ตายไหมล่ะครับ รอจุดห้าศูนย์ยิงแม่งไอ้เหี้ยมา บูเลยเหี้ย เพิ่มหมดบูไปแล้ว อ้าวกดออกโอเค
Woods, Bell, I picked up a ton of radio chatter.
บูทเบ ล
What's your status?
We got caught up in some kind of live fire drill. Place is crawling with Reds.
อืม
We're still looking for intel.
เราแค่ต้องถามอะไรกันเนี่ย
Bloody hell. I'm putting Mason and Adler on standby to extract.
เดี๋ยวจะให้แอดเลอร์กับเมสันเตรียม รอนะ
She sounds mad. Does she sound mad?
เหมือนเธอเสียงมันโกรธนะเธอโกรธหรือเปล่า เออก็ไม่รู้อะยิงแม่งไอ้เหี้ย เอ้ยยิงมาล่ะสไนยิงอย่างนี้แหละ
Looks like their command center. Come on.
นี่เหมือนจะไปสู่ควบคุมนะมันเลย ว้าว
Jackpot. Computer Central.
เจ๋งเป้ง
Let's see what the Reds are really up to.
อ่ะเปิดเลย เค จี บี
Welcome to the Soviet People's Warfare Analysis Archive.
โอเค เค จี บี อัปเดต Operation Green ไว้
Operation Greenlight. Restricted access.
เข้า มาแล้ว
What the fuck is Operation Greenlight?
Operation Green แล้วคือคูอะไรวะ
Bell, can you hack into that?
เบลแฮกได้ไหม ก็
Of course there's a password. Look around.
อืม ใช่ต้องมีคนเหรอ
These Reds ain't that smart.
มันต้องอยู่ ตรงนี้
Maybe there's something on the desk.
โอเค เกสโซชิ
Nice.
สวย
We confirmed it. The nuke smuggled out of Berlin is a Greenlight asset.
อืม
It's one of ours.
เรา confirm แล้ว
If that gets out.
No one will know, not even Adler's team. The stakes are too high.
High is an understatement. We're talking about an American nuke hidden beneath Berlin.
ไอสัตว์ ไม่มีเสียงฮัสสันกับแบล็กวะ ปิ้นแม่งไอ้ เหี้ย
I'm grabbing a copy.
เดี๋ยวจะไปเอามา
This doesn't make any sense.
นี่มันไม่ make sense เลย
Perseus infiltrated a C I A nuke program,
Perseus ได้ขโมยพวกเสีย
codenamed Operation Greenlight,
code name คือ Operation เอาละ
run by Hudson.
ควบคุมโดยฮัสสันไอ้เวท
Stolen nuke is American, and Hudson fucking knew.
เดดเด เชียเชียเชีย
Shit, time to go.
แม่งเลย
Unauthorized access.
ระเบิดของอเมริกาแล้วฮัสสันแม่งก็เสือกรู้แม่งรู้ได้ไง เดี๋ยวขอถ่ายก่อน ก่อนไปขอถ่ายก่อน เออกูยังไม่สามารถเชื่อ
Park!
ถ่ายกันไว้ก่อน
Hudson lied to us.
ฮัสสันแม่ง โกหกเราแม่งโกหกเรา
Fucking lied to us.
What are you talking about?
ฮะพูดพูดเรื่องเฮี้ย เนี่ย
Talking about Greenlight.
แม่งพูดถึง
That's what Perseus is after.
Operation Greenlight โอ
And Hudson has his fingerprints all over it.
เค แล้วฮัส
Woods, you're breaking up. Just get the hell out of there.
มึงเป็น เฮี้ยอะไรเนี่ยออกมาก่อนเถอะ อืมยิงแม่งด้วยจุดห้าศูนย์นี่แหละ ยิงแม่งด้วยจุดห้าศูนย์ ยิงแม่งด้วยจุดห้าศูนย์กูไปไวแล้ว
Oh,
โอ้
shit!
shit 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 shit
That A P C's gonna tear us apart.
แม่ง รถ เอ พี ซี นี่ยิงเราแบบโหหาที่ cover ไม่รู้ต่อวิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งแล้วเว้ย อุ้ยข้างหน้าอุ้ยเชี่ยแม่งพองปาระเบิด reload กัน อืมไปเลย โอ้โห เออจุดห้าศูนย์มันทะลุได้สัตว์ แถมให้อีกหนึ่งลูก มันต้องฝึกเอาไปเลย ยิงไปอีก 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 โอเคเป้า โอ้ยยังไม่หมดเหรอ สเปซนาร์ดแล้วไงวะ สเปซนาร์ดแล้วไงอ่ะ โอ้โอ้ มีที่หนึ่ง ถ่ายก่อน
Another sector.
เอ้ยมี sector
Got a supercomputer that analyzes all the radar returns.
โอเค
Bet you'd like five minutes alone with that, huh, Bell?
อ่าอ่า เดี๋ยวเปลี่ยนปืนกันเลยว่ะ
Give me some fucking cover!
โอเค เจ ซี ยู เอามาใช้ก่อน แก้เผ็ด ยิงระยะไกล
Woods, Bell, what's your status?
วูดกับเบ ล
Just went from bad to worse. Just make sure Adler Mason
โอ้ โห ขอทราบสถานการณ์ กำลังรอเมสันมารับ เออรออยู่ อ๋อไปเรื่อยๆ
Move it!
ไปเลยไปเลย ระเบิดระเบิด
We've got to reach that exit.
แฟลชแบง
Bastards are blocking the exit.
ไอ้พวกนี้มันบล็อกทาง
We're gonna have to punch through them.
เข้า เราต้องบุกทะลวงเข้าไป บุกทะลวงเข้าไป
Heads up, got another heavy in here.
โอ้โห มันยัง reload อยู่ได้ละไม่ยิงหัวได้อยู่ โดนจุดห้าศูนย์ไปดิครับ โดนจุดห้าศูนย์ไปดิครับ บุ้มไปสิ โอ้โอ้ อืม เขาเรียกว่าการหายใจแบบ สุดยอดไปเลยเอ้ยมีอีกเหรอ ยิงไปอีกรอบนึง มึนอะไร จุดห้าศูนย์ก็ยิงเข้านะจ๊ะ จุดห้าศูนย์นะเข้าไปดิหัวแตกเอาจุดห้าศูนย์ยิงไปนัดหนึ่ง
Nice work, Bell.
สวยมากเบลไม่ต้องชมครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร slow motion น่ะ แมนสไนครับแมนสไนปืนหนึ่งไม่กล้าครับสไนยิงได้ครับปืนหนึ่งไม่ยิงครับ โอเค เล่นสไนแล้วลุงเล่นปืนหนึ่งไม่ลุง โผล่หัวมาก็ยิงทิ้งสิ โผล่ตัวมาทำไมโผล่ตัวก็โดน เหมือนยังวะ เปิดแฟลชยิงไปก่อนดิ เสียงมันยังมีอยู่
Shit, the doors are closing.
เชี่ยประตูกำลังปิด ขึ้นแม่งเนี่ย เฮ้ย ดีมากเลย ความคิดดีเดี๋ยวขับจับไป ก็ฟาไปไหนๆก็ฟาไม่ใช่เหรอ
Let's see here.
ไหนสิดิ
Steering gear shift. All right, let's roll.
โอเค ไปกันเลย
Hold on, Bell.
รอก่อนนะเบลอุชนเนี่ยเหรอ
Watch that fucker coming up on our right. God
โอ
damn it!
้ โอ้โห แม่งทำโคตรเหมือนอเมริกาเลย
Deal with that A P C, Bell.
จัดการกับรถ เอ พี ซี จัดให้พังแล้ว สวยมากเลย
Keep shooting. I'm looking for an exit. Would it have killed him to put in some goddamn street signs?
อืม ฆ่ามันกันนั่นแหละ
There, I can see the exit.
เออเห็นทางออกแล้ว
Focus fire on those A P Cs.
ยิงพวกรถใน ซี พีนะ เดี๋ยวขับฝ่าไป เฮ้ยขับฝ่าไปจริงดิโอ๊ย ไม่ไอ้ขับฝ่าจริงเลย
Woods, Bell, what's your status?
วูดเบล
Gather everyone, Clark.
ขอสถานการณ์
The whole team. Hudson's got a shit ton of explaining to do.
เตรียมตัว ฮาฉันไม่ฮาสันแม่งต้องไอ้นี่แน่ๆจัดไปอีฮาสันแม่งกูความลับไว้ มันต้องมีอะไรแน่ๆ
Yes, sir, I'm on it.
ครับผม ผมมาครับไอ้ฮัสสันซอส แม่งอะ
You knew the nuke was from Greenlight.
นายรู้ว่า ลูกมาจากนี้
Didn't tell us. What else are you hiding?
ทำไมถึงไม่บอกฉัน
Maybe I can knock the truth out of you.
ทำไม ถึงไม่หายไม่แน่ฉันอาจจะ
You might want to rethink that, Woods.
นายควรจะคิดก่อนนะ
Everybody stand down.
ทุกคนพอได้แล้ว
This little pissing match isn't gonna help us catch Perseus.
ต่อยกันก็ไม่ช่วยเราจับเพอร์ซิอุสได้หรอก
Why didn't you tell us it was an American nuke?
ทำไมไม่บอกว่านั่นเป็นระเบิดของ อเมริกัน
He needed us to clean up his mess.
มันต้องการพวก เราเก็บ
The bastard's been lying to us all along.
ไง ไอ้พวกนี้แม่งโกหกต่อพวกเรา
It's not a lie.
มันไม่ได้โกหก
It's an omission of fact.
แต่มันบอกไม่หมด เฉยๆนี่เป็นสิ่งน่าดูครับไม่ใช่
That's what you do best, isn't it, Hudson?
ไม่ใช่สัน
Manipulate people. Tell them your own version of the truth.
เก็บคน เราไม่บอกมันไม่มี
There is no truth.
คำตอบหรอก
Only who you choose to believe.
มันอยู่ที่ว่าจะ เชื่อ
Adler knows all about that.
แอดเลอร์รู้หมดทุกอย่าง
Don't you, Russ?
ใช่ไหมรัสสูบบุหรี่ก่อน
Operation Greenlight.
Operation Green Light ใช่ไหม
What is it?
มันคืออะไร
Tell us everything.
บอกมาทุกอย่างเลย
Back in fifty-eight, the arms race was in full swing.
กลับไปที่ปีห้าแปด
Eisenhower was convinced if the Reds moved on Europe,
ไอเซนฮ าว ในที่ยุโรป
we couldn't respond quick enough.
อืม
So he authorized Operation Greenlight,
ส่วนเขาก็ได้เริ่มปฏิบัติการ
top secret program that placed nuclear bombs in every major European city.
Green Light เป็นปฏิบัติการลับสุดยอด ในการ ระเบิดไว้ใต้นี่
The ultimate countermeasure to a Soviet invasion.
seventy-four, the bombs were upgraded to high-yield neutron bombs,
ในปีเจ็ดสิบ ระเบิดถูกอัปเกรด ใหม่
capable of terminating personnel
สามารถฆ่าคนได้โดยที่ทำให้สิ่งก่อสร้างเสียหายได้
without damaging infrastructure.
เลย
Thousands dying in a flash.
หนึ่งพันกว่า
And you're talking about fucking infrastructure.
คนต้องฆ่า แต่ยังมาห่วงเรื่องการก่อสร้างเลยนะ
How's that for civilized? We kill the people but preserve the buildings.
มันน่า จะห่วงเรื่องเนี่ย มันน่าจะฆ่าคนมากกว่าห่วงกัน
Trying to preserve our way of life.
เรา ควรจะห่วงเรื่องแก
How long have you known about the missing nuke?
ชีวิต ฉันรู้แล้วมีระเบิดนั้นหายไปนานแค่ไหน
One of the Green Light nukes went offline eight weeks ago.
มีครั้งหนึ่งที่
We suspected it was Perseus, but couldn't confirm it.
Green Light มันออฟไลน์ไปทีนึงแล้วเราได้เจอเพอ ร์ซิอุส
Till we saw the photos you brought back from East Berlin.
แต่เราควรไม่ confirm แล้ว
So, there's an American-made nuke in the wild.
แล้วอเมริกันผลิตระเบิดขึ้นมา
And once Perseus detonates it, the United States becomes global enemy number one.
หลังจากที่ถ้า เพอร์ซิอุสกด แล้วก็ อเมริกาจะเป็น ศัตรูอันดับหนึ่งของ
We wouldn't have this problem if you'd done your job.
โลกเหรอ ถ้ามีถ้ามี
Killed Perseus in Vietnam.
คนมีปัญหาก็ควรจะทำปัญหาเพราะทำไมนายไม่ฆ่าเพอร์ซิอุสที่ เวียดนาม
Careful, Hudson.
ระวังด้วยฮัสสัน
Next time,
ไม่แน่
I might not stop Woods.
ครั้งหน้ากูจะไม่หยุดวูดเตรียมตัว บอกก็บอกไม่หมดนะมึง เจ็บไหมล่ะฮัสสัน อ่า
We need to know.